โยเกิร์ตดัชชี่อัลคานิทีน
มอเตอร์ไซค์ซูซูกิเลตใหม่
ไทยประกันชีวิต
เอาละค่ะและผู้ที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตคนต่อไป คือ ไก่ค่ะ
พอได้แบบโจทย์เพลงนะมันง่ายนะแบบเธอที่เธอเออ แต่พอเมื่อกี้มันไม่ง่ายอย่าง ที่คิดอะ
And four and one two ไม่เอา five six seven eight and one two
หงุดหงิดมากแบบอาจารย์แบบปลิแต่อาจารย์แบบไก่
three and four and one
พูดดัง
ไก่ ดีดีดีไม่ไม่กระโดดแล้วมันนาน
พูดง่ายว่า หลายครั้งมากท่าเดียวแค่ท่าเดียวอะ
เพื่อนก็ทำเราไม่ต้องกลัวโดนเหมือนกัน five six seven eight
ครูบอกว่านี่ขนาดไก่แค่ใส่รองเท้าผ้าใบนะไก่ยังไม่ได้อะแล้วแบบเออว่าเราต้องแบบกลับไปซ้อมให้หนักกว่าเดิมคือแบบเออนอนส้นสูงฉันก็จะนอนแล้วจ้ะ
แล้วเป็นบ้าอะไรใส่ส้นสูงนอนนะฮะ
ที่ครูบอกว่าให้ไก่กลับไปลองซ้อมที่บ้านแล้วก็ใส่ส้นสูงไก่ก็แบบทำค่ะไก่รู้ว่าครูเหนื่อยไก่จะแบบเอาให้ได้ไก่จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ทำได้ใจเย็น
ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีเกือบจะตีตราจอง เขาเป่าร้องว่าคุณโสดสิงสิง แต่หนูไม่รู้ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา แต่หนูไม่รู้หนูหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว
โอ้โห โอ้โหขาฉีกมาอย่างนี้เลยโอ้โหไก่โอ้เซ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 เอามามามาเจ็บขาใช่ไหม เห็นว่าใส่ส้นสูงนอนด้วย บอกเลยอะตอนนี้เรารู้สึกยังไงเกิดอะไรขึ้นกับขาเรา
เมื่อกี้
อืม ตอนซ้อมมันพลิก แต่คุณก็ยังยืนยันว่าคุณจะขอเต้นต่อไป
ใช่ค่ะ
ทำไมอะคะ
ก็หนูมาถึงนี่แล้วหนูจะถอยหลังได้ยังไง ถอยไม่ได้แล้ว
วันนี้คุณทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะกรรมการว่ายังไงคะ eakie ค่ะ
วันนี้ต้องขอชื่นชมสปิริตของไก่ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ไก่ด้วยนะฮะ คือตอนแรกไม่รู้เลยนะว่าว่าไก่ เท้าแพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แต่ว่าสังเกตดูจากหน้าเนี่ยเห็นเลยว่าเอ๊ะทำไมสัปดาห์นี้ไก่ดูเครียดไปหมดเลยไม่ยิ้มเลยนะฮะซึ่งซึ่งเพลงเพลงนี้เราสามารถที่จะมีลูกเล่นกับเพลงเพลงนี้ด้วยนะฮะออกทางสีหน้าก็ได้นะครับผมก็ถ้าเกิด เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเนี่ยก็อยากให้ออกทาง inner ข้างในก็ได้นะฮะ
ตุ้ยล่ะคะ
ครับผมในการแข่งขันเรียลิตี้แบบนี้นะครับ ทุกอย่างมันสามารถแก้ไขปัญหาได้ในแต่ละ week อยู่แล้วท้อได้แต่อย่าถอยครับ สู้ๆครับ
yayaying ค่ะ
หญิงชอบที่เขาเจ็บขาแต่เขายังเต้นนะคะ หญิงว่าเขา เขาแข็งแรงมาก แต่อย่างที่บอกก็คือเน้นในเรื่องของการเต้น เอาเป็นว่าวันนี้พี่หญิงให้กำลังใจละกัน
มาถึงการให้คะแนนค่ะ
สี่ครับ
ให้ห้าครับ
สี่ค่ะ
และคะแนนเฉลี่ยจากกรรมการทั้งสามท่านที่ให้ไก่เท่ากับ สี่จุดสาม คะแนนค่ะ แต่อย่างที่บอกคะแนนของเรามาจากสองส่วนด้วยกันมาทั้งจากคะแนนเต้นและการลดน้ำหนัก ไก่คะเราไปลุ้นพร้อมๆกันเชิญค่ะ ไก่น้ำหนักก่อนหน้านี้อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสี่ กิโลกรัมน้ำหนักปัจจุบันคือ แปดสิบจุดหนึ่ง กิโลกรัมน้ำหนักที่ลดได้ ห้าจุดสาม กิโลค่ะคิดเป็น หกจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะทำให้คะแนนรวมของไก่อยู่ที่ สิบจุดห้าหนึ่ง คะแนนมาเป็นลำดับที่ แปด ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ลำดับมีการเปลี่ยนแปลงค่ะตอนนี้ไก่อยู่ในลำดับสุดท้ายณขณะนี้ เพราะฉะนั้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าคนที่คะแนนน้อยที่สุดจะต้องตกรอบไปก่อนนั่นเองและผู้ที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตของเราคนต่อไปนั่นก็คือ ก่อนค่ะ
วันนี้ได้โจทย์เพลงเป็นเพลงคิดฮอดของ Body Slam Featuring กับสิริพรอำไพพงศ์ครับ โจทย์รอบนี้ท่าเต้นยากมากครับฝึกยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยครับเพราะบิดไม่ค่อยได้รู้สึกติดที่สะโพก
ตึงเอาเก็บมือก่อนเก็บมือก่อนเก็บมือก่อนเออตึ๊ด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 
พี่ชายเคยอ้วนครับแต่เขาลดน้ำหนักด้วยตัวเองจนผอมจนได้เป็นครูเทรนเนอร์
ครับ เป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยมีแรงเลย
ออกกำลังกายก็แล้วครับ เต้นก็แล้วแต่น้ำหนักไม่ค่อยลงเลยครับ
อืมจริงๆแล้วเนี่ยออกกำลังกาย สามสี่ ครั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่เราควรจะเลือกรับประทานอาหารด้วยเราไม่ควรอด นะครับเพื่อจะลดน้ำหนัก จริงแล้วเนี่ยควรจะรับประทานอของที่มีพลังงานต่ำเช่นโยเกิร์ต ซึ่งโยเกิร์ตเนี่ยมี L-Carnitine สูง ช่วยเราช่วยเผาผลาญไขมัน แล้วก็มีใยอาหารสูงด้วยช่วยทำให้เราอิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยโยเกิร์ตเนี่ยช่วยเราได้ส่วนหนึ่งกับการออกกำลังกายด้วย เพราะฉะนั้นสู้ต่อก่อนอ่ะเล่นต่อนิดเดียวปึ๊บดี
คิดว่าจะเป็นได้อย่างพี่ชายแน่นอนครับ และ คิดว่าน่าจะหุ่นดีกว่าด้วย
คล้ายจันทราที่อับแสงและดวงดาวมืดมนคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับใครคนนี้นั้นไม่อยาก หายใจ และยังคิดถึงเธอนะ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 ชีวิตที่มีเธอ วันคืนเหล่านั้นฉันมีความหมายวอนท้องทะเลขอบฟ้าแสนไกลกลับมาได้ไหมยังคอย
โอ้โห พระเจ้าประคุณทูลหัว โอ้ยหัวใจเต็มตัวไปหมดทำเป็นยังไงบ้างกรในวันนี้ของเรา
สุดๆครับ
กรรมการเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างตุ้ยคะ
มันยากนะฮะ มันยาก มันยากมากกับแบบเอาเพลงมาทำใหม่แล้วให้มันกลายเป็นอย่างเงี้ยผมเคยโดนแล้วนะฮะกับเพลงที่มันจริงๆจังหวะมันไม่อย่างเงี้ยแล้วเอามาทำแล้วโดยเฉพาะเป็นเรื่องของการเต้นด้วยเนี่ย
เออ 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 ค่ะ
มันยิ่งแบบโอ้เครียดนะฮะเข้าใจเข้าใจความรู้สึกแต่ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปครับวีคหน้าคุณอาจจะเจอเพลงง่ายๆก็ได้ฮะที่ไม่ต้องทำให้คุณเครียดแบบนี้นะฮะสู้ๆครับ
ค่ะ
ก็น่ารักดีหญิงดูแล้วหญิงยิ้มนะคะ แต่ข้อผิดพลาดก็มีอยู่บ้าง เช่นว่าหูกับเท้าไม่ไม่ไม่สัมพันธ์กันนะคะ
อืม
ในจังหวะของเพลง ซึ่งมันมีความสำคัญมากกับการเต้น ก็อยากให้ไปลองปรับปรุงเรื่องนี้ในอาทิตย์หน้าจะดีขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ eakie ค่ะ
คือจังหวะความต่อเนื่องอ่ะมันดูขาดขาดไปนิดนึงมันเหมือนมีความกดดันอ่ะ
เออ
คืออยากให้ทุกคนปลดปล่อยตรงนี้ออกไปนะฮะ
เออมาถึงคะแนนจากคณะกรรมการแต่ละท่านตุ้ยเชิญค่ะ
ผมให้ห้าครับ
วีคนี้ให้สี่ค่ะ
ห้าครับ
และคะแนนเฉลี่ยจากกรรมการทั้งสามท่านที่ให้ก่อนเท่ากับ สี่จุดเจ็ด คะแนนค่ะ ลุ้นค่ะคะแนนน้ำหนักจะชี้ชะตาคุณเชิญค่ะก่อนนะคะน้ำหนักก่อนหน้านี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเก้า กิโลกรัมน้ำหนักปัจจุบันคือ น้ำหนักที่ลดลง หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่ง กิโลกรัมค่ะ น้ำหนักที่ลดได้ แปดจุดแปด กิโลกรัม คิดเป็น เจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้คะแนนรวมของกรอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าแปด คะแนน อยู่ในลำดับที่ เจ็ด ค่ะ และคนที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตกับเราคนต่อไป นั่นก็คือ เดชค่ะ
การเต้นวิกนี้ได้โจทย์เพลงเล่นของสูง ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมาก กดดันเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นแนวการเต้นที่ผมไม่ถนัดเลย ซึ่งผมต้องเรียนรู้ใหม่หมด ก็เลยต้องค่อนข้างเครียดนิดนึง ทุกอย่างต้องละเอียดหมดครับ มันข้ามขั้นตอนไม่ได้เลย ถึงแม้แนวการเต้นชาชาจะเป็นแนวที่ผมไม่ถนัด แต่คือผมอยากจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับอาทิตย์นี้ผมอาจจะไม่เจ๋งเท่าอาทิตย์ที่แล้ว แต่ผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวันอยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีก็ปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
โอ้ยตายแล้ว โอ้โห กรรมการค่ะ ตุ้ยคะ
มันเป็นโจทย์เพลงที่ยากจริงฮะอาจจะไม่เข้ากับตัวเองเนาะ
ใช่ เออ
นะครับผมก็อันน่ะเดี๋ยวต้องมีอะไรที่มันเข้าทางเราอีกนะฮะ
อย่างที่บอกความถนัดคนเรามาถ้าเก่งทุกอย่างก็คงไม่ใช่คนนะคะหญิงว่าแล้วแต่คนหญิงว่าการเต้นมันมีหลายสไตล์มาก ตัวหญิงเองให้มาเต้นอย่างนี้หญิงก็เต้นไม่ได้อาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับวีคที่ผ่านมาแต่ก็เชื่อว่าในวีคต่อๆไปก็น่าจะมีเพลงที่เข้ากับเดทมากกว่านี้แต่วันนี้ก็ทำได้ดีค่ะ
eakie ค่ะ
นึกว่าดูฮิปฮอปลีลาศสามช่าผสมกัน
เออ
<laughs> ทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ mix ไปหมดเลย
ผสมกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนหมุนเนี่ยนะฮะคือเราก็ดูเอ๊ะ ตอนหมุนนี่ทำไมวงกว้างมันดูแคบนะฮะแสดงว่าเธอมือสั้นหรือว่าแขนสั้นแน่ๆ <laughs> ก็เลยดูเออดูเก้งก้างไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยมาตรฐานของเดชเนี่ยเดชเป็นคนเต้นเก่งอยู่แล้วจังหวะเป๊ะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าอาจจะต้องฝึกนิดนึงนะเรื่องของสามช่าลีลาศอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันลุ้นคะแนนกันดีกว่า แต่ละคนให้เท่าไหร่
ให้หกครับ
ให้หกค่ะ
ให้สัก หกครับ
เพราะฉะนั้นคะแนนเฉลี่ยนะคะ ที่กรรมการทั้งสามท่านให้กับเดชเท่ากับ หก คะแนนค่ะ เดชต้องลุ้นน้ำหนักของตัวเองเชิญค่ะ เดชนะคะน้ำหนักก่อนหน้านี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า กิโลกรัม น้ำหนักปัจจุบันคือ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม กิโลกรัมลดไป สิบเอ็ดจุดสอง กิโลเท่ากับ แปดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คะแนนรวมคือ สิบสี่จุดเก้าสอง คะแนนทำให้เดชมาเป็นลำดับที่หนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดจะตกรอบและตอนนี้ขอให้ทุกคนได้ส่งแรงใจมาให้ไก่พักกันครู่เดียวค่ะ
Don't you wanna dance? Don't you wanna?